สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะมาพบกับรายการเรื่องลับที่ไม่ลับค่ะ ดิฉันประภาพรสัตย์มั่นค่ะ
ดิฉันจิรนันท์จักรพัฒน์ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง Sexuality เพศเลือกได้กันนะคะ ในปัจจุบันนะคะประเทศของเราเนี่ยมีเพศที่หลากหลายที่เรียกกันว่า LGBTQA กันนะคะ งั้นวันนี้เนี่ยพวกเรานะคะจะมาพูดถึง Sexuality เพศเลือกได้กันนะคะ อยากทราบว่ามีเพื่อนๆคนไหนที่รู้จัก Sexuality กันบ้างไหมคะ
เพื่อนๆสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นผ่านไลฟ์สดของเราได้เลยนะคะ
สามารถพิมพ์กันเข้ามาได้เลยค่ะ เราจะตอบเกี่ยวกับเรื่องที่คุณอยากรู้นะคะ
คุณนุ่นประภาพรบอกว่าเรื่องเพศหรือเปล่าคะ
ใช่แล้วค่ะ Sexuality นะคะก็คือเรื่องที่เกี่ยวกับเพศนั่นเองค่ะ Sexuality นะคะก็คือเรื่องที่เกี่ยวกับเพศหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับ มีเพศมีหลากหลายรูปแบบนะคะ แล้วก็ อยากทราบว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ย รู้จัก Sexuality ที่แบบมีรูปแบบอะไรบ้างที่เพื่อนๆรู้จักที่เพื่อนๆอยากจะรู้ที่แบบสามารถให้เราสองคนเนี่ยนะคะช่วยเพิ่มเติมหรือว่าช่วยให้ความรู้เกี่ยวกับเพื่อนๆที่เข้ามาชมไลฟ์สดของพวกเราได้นะคะสามารถพิมพ์มาได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ คุณลาวันนะคะบอก คุณลาวันแสดงความคิดเห็นมาแล้วนะคะ บอกว่า anthrosexial นะคะ ใช่แล้วค่ะ sexuality นะคะ ก็จะมีรูปแบบ anthrosexial นะคะ anthrosexial นะคะ ก็คือ บุคคลที่ไม่สนใจไม่ต้องการระบุเพศใดๆ ขอแค่ถูกใจก็ไปกันได้ค่ะ
เลิศนะว่าไม่ได้
มีใครอีกไหมคะ
Sexuality เพศเลือกได้ของเรานะคะมีหลากหลายรูปแบบที่เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้จักหรือว่ารู้จักเพียงแค่นิดน้อยเดี๋ยววันนี้พวกเราจะมาเพิ่มเติมให้เพื่อนๆนะคะ
คุณกนกวรรณนะคะ บอกว่า androgynosexual นะคะ ใช่แล้วค่ะ androgynosexual นะคะ ก็คือคนที่มีอารมณ์ทางเพศ หรือดึงดูดใจกับทั้งเพศชายและหญิงนะคะ โดยเฉพาะกับคนที่มีลักษณะดูก้ำกึ่งค่ะ โอ้โห อันนี้ก็ใช่ย่อยนะคะ
หรือว่า ชอบได้ทั้งสองเพศ
ก็ว่าไม่ได้นะคะ เรื่องเพศเนี่ย
<laughs>
มีใครอีกไหมคะ ค่ะ คุณณัฐธิดานะคะ บอกว่า enginosexual นะคะ enginosexual นะคะ ก็คือบุคคลที่ไม่มีอารมณ์ทางเพศกับผู้หญิง หรือผู้มีความเป็นหญิงนะคะ แต่อาจรู้สึกดีด้วยเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็ แนว friend zone หรือเปล่าคะ
น่าจะทำนองนั้นนะคะ
มีใครอีกไหมคะ
เราจะอ่านทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์กันเข้ามาในวันนี้นะคะ
ไบเซ็กชวลล่ะคะคืออะไรคะคุณ ประภาพรคะ
ไบเซ็กชวลนะคะก็คือบุคคลที่มีรสนิยมทางเพศในลักษณะของเซ็กส์ความใคร่ความสุขทางใจหรือแรงดึงดูดทางอารมณ์กับทั้งสองเพศทั้งเพศเดียวกับตนเองแล้วก็เพศตรงข้ามกับตนเองนะคะหรือว่าเรียกง่ายๆก็คือชอบได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนั่นเองค่ะ
คุณณชนนนะคะบอกว่า autosexual ค่ะคุณประภาพร
ค่ะ autosexual นะคะก็คือบุคคลที่มีแรงดึงดูดทางเพศกับตนเองมีความต้องการเพศสัมพันธ์กับตนเองเช่นมีอารมณ์กับตัวเองสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองนั่นเองค่ะ วันนี้เพื่อนๆจะได้รับความรู้ หลายๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องเพศของเรานะคะ คุณทิติพัฒน์นะคะบอกว่า one sexual นะคะ one sexual นะคะก็คือคนที่ปรารถนาในรักเดียวหรือจะมีเพศสัมพันธ์กับคนคนเดียวในชีวิตนี้โอ้โหเหมือนพระเอกในหนังในละครเลยนะคะก็คือรักเดียวใจเดียวค่ะ
แต่จะมีในชีวิตจริงไหมคะคุณประภาพร
อันนี้ต้องไปลองดูนะคะ
คุณลาวันนะคะบอกว่า asexual นะคะ asexual นะคะคือกลุ่มคนที่ไม่มีแรงดึงดูดทางเพศนะคะไม่สนใจหรือรู้สึกเฉยๆในเรื่องเพศสัมพันธ์กับคนอื่นค่ะบางคนนะคะมีความรักแต่ไม่มีความใคร่บางคนไม่สนใจทั้งรักทั้งใคร่ค่ะบางคนนะคะก็มีทั้งรักทั้งใคร่แต่ก็มีน้อยมากค่ะ
สาวโสดนะคะ Sexuality นี้จะเป็นสาวโสดนะคะ
อีกสักครู่นะคะเราจะพาเพื่อนๆนะคะไปรับชมเกมตียุงนะคะเพื่อทบทวน Sexuality เพศเลือกได้กันนะคะเพื่อนๆพร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมมากค่ะตอนนี้ตื่นเต้นมากอยากดูเกมมากเลยค่ะ พิธีกรพร้อมมากเลยนะคะวันนี้
พิธีกรตื่นเต้นมากเลยค่ะ
คุณลาวันกดหนึ่งมาแล้วนะคะ
คุณกนกวรรณก็พร้อมแล้วนะคะ โอ้โหพร้อมมากเลยนะคะตอนนี้
งั้นทุกคนพร้อมแล้วงั้นเราไปรับชมเกมของเรากันเลยไปเล
ไปกันเลย
ย
กลับมาแล้วนะคะกับรายการเลือกรับที่ไม่รับกับดิฉันนางสาวรัตนากรทิพย์คำค่ะ วันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญมาร่วมสนุกกับเราทั้งหมด 6 ท่านนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำสมาชิกในแต่ละทีมกันค่ะ เริ่มจากทีม A นะคะ คุณนานะค่ะ คุณแบมบูค่ะ และคุณปุยนุ่นค่ะ สำหรับทีมที่ 2 ทีม B นะคะ ก็ได้แก่คุณซิดนีย์ค่ะ คุณแซมมี่ค่ะ แล้วก็คุณนัทนะคะ ค่ะเกมของเราในวันนี้นะคะก็คือเกมตียุงนะคะ โดยเราจะมีอุปกรณ์ก็คือ จานกระดาษค่ะ เดี๋ยวเราจะแจกให้ทุกคนในทีมนะคะ ค่ะสำหรับกติกาการเล่นของเรานะคะก็คือ เดี๋ยวดิฉันนะคะจะพูดอธิบายลักษณะของ sexuality ในแบบต่างๆนะคะ แล้วให้ผู้เล่นใช้จานกระดาษหรือว่าอุปกรณ์ที่เราส่งให้นะคะ ตีไปที่คำค่ะ ถ้าเกิดว่าคำนั้นนะคะ ตรงกับลักษณะที่ดิฉันอธิบายค่ะ ยกตัวอย่างเช่น บุคคลที่ไม่มีอารมณ์ทางเพศกับผู้หญิง หรือมีความเป็นหญิง แต่อาจรู้สึกดีด้วยเท่านั้นนะคะ ถ้าสมมติตรงกับคำไหนนะคะ เราก็จะเอาจานกระดาษนะคะไปตีกับคำนั้นค่ะ ทีมไหนที่ตีถูกคำนะคะ เราจะได้1คะแนนค่ะ เราจะเก็บสะสมคะแนนกันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงเกมสุดท้ายนะคะ กลุ่มไหนทีมไหนที่ได้คะแนนมากที่สุดนะคะ จะได้รับของรางวัลมูลค่า 500,000 บาทค่ะ เรามาเริ่มเกมกันเลยนะคะ ฟังกันดีๆนะคะ กลุ่มคนที่ไม่มีแรงดึงดูดทางเพศ ไม่สนใจหรือรู้สึกเฉยๆ ในเรื่องเพศสัมพันธ์กับคนอื่น บางคนมีความรักแต่ไม่ใคร่ บางคนไม่สนใจทั้งรักทั้งใคร่ บางคนก็มีทั้งรักทั้งใคร่บ้างแต่น้อยมาก ฟังอีกครั้งนะคะ กลุ่มคนที่ไม่มีแรงดึงดูดทางเพศ ไม่สนใจหรือรู้สึกเฉยๆ ในเรื่องเพศสัมพันธ์กับคนอื่น บางคนมีความรักแต่ไม่ใคร่ บางคนไม่สนใจทั้งรักทั้งใคร่ บางคนก็มีทั้งรักทั้งใคร่บ้าง แต่เล็กน้อยมาก คือ sexuality เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าคำตอบของทีมไหนจะถูกนะคะ ทีม A อะไรคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เอาเหรอ bisexual นะคะ คือคำตอบที่ถูกต้องหรือเปล่าคะ ไม่ถูกนะคะ มาดูคำตอบของทีม B กันนะคะ คำตอบของทีม B คือ asexual นะคะ คำตอบก็คือ ถูกต้องค่ะ ทีม B รับไป1คะแนนนะคะ เอาละค่ะ เรามาฟังคำอธิบายต่อไปกันเลยนะคะ บุคคลที่ไม่มีอารมณ์ทางเพศกับผู้หญิง หรือผู้มีความเป็นหญิง แต่อาจรู้สึกดีด้วยเท่านั้น ฟังอีกรอบนะคะ บุคคลที่ไม่มีอารมณ์ทางเพศกับผู้หญิง หรือมีความเป็นหญิง แต่อาจรู้สึกดีด้วยเท่านั้น คือ sexuality ล่าสุดค่ะล่าสุดค่ะ
เอาละค่ะมีการแย่งกันนะคะ
ล่าสุดค่ะ เราจะมาดูคำตอบนะคะ อันนี้ของทีม A นะคะ อยู่ข้างบนค่ะไม่ได้ค่ะ อันนี้คือของทีม B นะคะ เรามาดูคำตอบของทีม B กันนะคะ
Androgynosexual ถูกต้องหรือเปล่าคะ
ถูกต้องค่ะทีม B ได้ไปอีก1คะแนนนะคะ
ได้เลย ของสั้นๆมาได้เลย
เอาละค่ะ
นี่ต้นมุ่นนี่ปฐมไว้
ลำดับที่3นะคะ ฟังให้ดีๆนะคะ บุคคลที่ไม่สนใจไม่ต้องการระบุเพศใดๆขอแค่ถูกใจก็ไปกันได้อีกครั้งนะคะ บุคคลที่ไม่สนใจไม่ต้องการระบุเพศใดๆขอแค่ถูกใจก็ไปกันได้คือ sexuality แบบใดคะ ตอนนี้มี2เสียงนะคะเรามาดูคำตอบของทีม A กันก่อนนะคะ
ไม่ใช่เหรอ โอ้
คำตอบของทีม A นะคะ Androsexual นะคะเป็นคำตอบที่ ไม่ถูกต้องนะคะ เรามาดูคำตอบของทีม B กันค่ะ Androsexual คือคำตอบที่ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะ ทีมตอนนี้นะคะทีม B ได้คะแนนไป3คะแนนแล้วค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ คนที่มีฟังกันดีๆนะคะคนที่มีอารมณ์ทางเพศหรือดึงดูดใจกับทั้งเพศหญิงและเพศชายโดยเฉพาะกับคนที่มีลักษณะก้ำกึ่งฟังอีกครั้งนะคะคนที่มีอารมณ์ทางเพศหรือดึงดูดใจกับ ทั้งเพศหญิงและชายโดยเฉพาะกับคนที่ลักษณะดูก้ำกึ่งคือ sexuality เอาละค่ะ ทีม B นะคะได้คำตอบนี้ไปนะคะเรามาดูกันว่าคำตอบของทีม B จะถูกต้องหรือเปล่านะคะ คำตอบของ A ทีม B Androgynous sexual นะคะเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ ทีม B นะคะได้ไป4คะแนนแล้วนะคะ เหลืออีก2คะแนนของเกมนี้นะคะเรามาดูกันสิว่าทีมไหนจะได้คะแนน2คะแนนนี้ไปนะคะ ฟังกันดีๆนะคะ บุคคลที่มีรสนิยมทางเพศในลักษณะของเซ็กส์ความใคร่ความสุขใจหรือดึงดูดทางเพศ กับทั้งสองเพศทั้งเพศหรือทางเพศเดียวกับตนและเพศตรงข้าม ฟังอีกครั้งนะคะบุคคลที่มีรสนิยมทางเพศในลักษณะของเซ็กส์ความใคร่ความสุขทางใจหรือแรงดึงดูดทางอารมณ์กับทั้งสองเพศทางเพศเดียวกันกับตนและเพศตรงข้ามคือ sexuality เอาละค่ะ รู้สึกว่าทีม B นะคะจะได้คำตอบนี้ไปนะคะเรามาดูของทีม B ค่ะ ไบเซ็กชวลนะคะ คือคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่คะ ถูกต้องค่ะ ทีมนี้ได้ไปอีก1คะแนนนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าคะแนนของทีมนี้อีก1คะแนนจะเป็นของทีมไหนกันนะคะ ฟังกันดีๆนะคะ บุคคลที่มีอารมณ์ดึงดูดทางเพศกับตนเอง มีความต้องการเพศสัมพันธ์กับตนเอง เช่น มีอารมณ์กับตัวเอง สำเร็จความใคร่ด้วยตนเอง คือ Sexuality แบบใดคะ เอาละค่ะ รู้สึกว่าทีม A จะช้าไปอีกแล้วนะคะ คำตอบของเรา เหลือ1คำตอบนะคะ Autosexual คือคำตอบที่ถูกต้องหรือเปล่าคะ ถูกต้องค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ทีมที่ได้คะแนนไปทั้งหมดก็คือทีม B ได้ไป 6 คะแนนค่ะ ส่วนทีม A นะคะได้ไป 0 คะแนน สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของเราก็ได้หมดลงแล้ว ในสัปดาห์หน้าเราจะมี Sexuality แบบใดมาให้ทุกคนดูอีกนะคะ ให้ทุกคนติดตามดูในสัปดาห์หน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย